เอาละครับ สำหรับเกมนี้ผมจะลง part ละห้าคลิปนะครับ เล่นรอบเดียวก็พอนะ คลิปจะสั้นจะยาวก็ช่างมันครับ เล่นรอบเดียวพอ เล่นสองรอบ <laughs> ไม่ต้องเล่นสองรอบหรอก อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ จากไก่นะ ไก่เว้ย ไม่ใช่ไก่บ้านผมหรอกนะ ไม่ใช่ไก่ผมเลี้ยงด้วย <coughs> ไก่เพื่อนบ้าน โคตรน่ารำคาญเลย มามา เริ่มช้าเว้ย เร็วๆหน่อย เออ มันต้องแบบนั้น สวย เก็บของ ได้ปืนมาละ บาซูก้า ไม่ใช่บาซูก้า ทศวรรษนะ ไปกันเลย ให้ของกูน้อยจังวะ เดินก็ไม่ไปอ่ะเกมนี้อ่ะ ไม่ใช่เพราะเน็ตปิงหรือว่าเน็ตอะไรนะ ไม่เกี่ยวกับเน็ตปิงเลยอ่ะ เลอะเทอะมาก เฮ้ย เพื่อนเพื่อน ไม่ใช่เพื่อนนี่หว่า คู่ปรับอนาถ โอ้โห แมซี่ครับผม แมซี่ มาเลย ไปไหนแล้ววะ นี่ทำไมมาเล่นยากจังวะเกมนี้ เดินไม่อยากจะ ไม่เดินไม่อยากจะไปน่ะ เดินไปหน่อยก็ไม่ได้นะ เอ้ย ไอ้เหี้ยคนนี่หว่า มึงเดินผ่านกูทำไม เอาเล่นยากนะเอาจริงนะ เอ้า แล้วก็ตายง่ายๆด้วย ตายง่ายๆอ่ะ เหมือนกระสอบทรายบอกแค่นี้แหละ มันก็ตายง่ายไปบางที หรือว่าเล่น หรือว่าเล่นกับบอทวะ น่าจะเป็นบอทละมั้ง บอทมันเปิดกล่องได้ด้วยเหรอวะ ตาย ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว กูแปลงร่างเลยก็แล้วกัน ไอเด็กเหี้ยไปไหนแล้ว เฮ้ย มันอยู่ล่างอยู่ล่าง อยู่ล่างชัวร์อยู่ล่างชัวร์ เดินดีๆดีไอ้เหี้ย เดินดีๆหน่อย เห็นตู้ไหม อันแน่ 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 ไม่มีนี่หว่า ไปไหนวะ หายหัวไปไหนวะไอเวน ฮันแน่ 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 ไปไหนเอ่ย ไปไหนเอ่ย นี่ก็วิ่งแม่งเร็วๆ เอาอันนี้ก็ข้าม ข้ามไม่ได้ด้วย ตายซะไอ้เหี้ย อยู่หาเหี้ยอะไร ไอ้เด็กเหี้ย ไปไหนหมดวะ ในตู้ไหม ในตู้ไหม เฮ้ย กูต้องไปด้านนู้นแล้วแล้ววะ ต้องไปด้านนู้นแล้ว เร็วๆๆๆไปรีบไป มีใครไปก่อนกูไหมวะเนี่ย กูต้องไปก่อนมึง มันเหลือกี่คนวะ เฮ้ยเหลือสองคนใช่ไหม น่าจะเหลือสองคน อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งจบเกมนะไอสัตว์ มีใครไหม ไม่มีนี่หว่า กูมาคนแรกอะเนี่ย อีกคนนึงมันหายหัวไปไหนวะ อะไรบอก มึงบอกให้กูมาแล้วก็ไม่มีอะไร บอกให้กูมาหาแห่อะไรวะ อีกคนนึงเนี่ยมันหายหัวไปไหนอ่ะ เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ <coughs> เราต้องมายึดเหรอ น่าจะใช่นะ เฮ้ยมันมาแล้ว อุ้ย เป็นไงล่ะไอ้โง่ เจอของจริงไอ้น้อง แน่ไง ชนะ <laughs> ชนะแบบงงๆ ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ